อร่อยจ้ะ อืม มีคนหิวข้าวกับพี่สนิทหรือเปล่า มีใครหิวข้าวกับพี่หรือเปล่า อืม เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ แกงเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานแกงเห็ดกับพี่สนิทจ้ะ นะ เนี่ย อืม ค่ะอืม อืม มีเห็ดนะเห็ดรวมอ่ะก็จะมี ผักคุณตูอ่ะ อืม เนาะ อืม อร่อยจริงๆค่ะเพื่อน ใส่น้ำใบยะนางข้นๆค่ะเพื่อน อืมเนาะ เห็ดเข็มทองเห็ด เห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน เห็ดเข็มทองเห็ด เห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน อืม สะดวกสบาย สะสะดวกสบายเป็น ผักคุณตูอ่ะ อืม ทานยังไงก็อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่เราหิวหรือว่าเป็นที่เราอ่า คิดว่าเป็นเป็นที่เราหิวมาก อร่อยจ้ะ อืม มีคนหิวข้าวกับพี่สนิทหรือเปล่า มีใครหิวข้าวกับพี่หรือเปล่าแล้วก็ใส่ ใบนางรัก อืม เนาะ อืม อร่อยจริงๆค่ะเพื่อน เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ อืม <laughs> จนปาก แกงเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานแกงเห็ดกับพี่สนิทจ้ะ นะ เนี่ย ทานกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อ อืม ผักคุณตู่อ่ะ อืม ปานถุงสำเร็จใช่ไหม <laughs> ข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆ ทานยังไงก็อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่เราหิว หรือว่าเป็นที่เราอ่า คิดว่าเป็นเป็นที่เราหิวมากแล้วก็ใส่ ใบนางรัก อืม แล้วก็ใส่ ใบนางรัก อืม ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ทานกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อ อืม มีข้าวสองห่อมานะ <laughs> สองห่อ สะดวกสบาย สะสะดวกสบายไป เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ วันนี้บรรยากาศเงียบวันอาทิตย์นะเพื่อนๆไม่มีใครมานั่งด้านหลังมีหรือเปล่า ไปแล้ว เงียบแล้วก็หญ้าเขาก็ตัดเรียบร้อยแล้วเพื่อนทุกการรับชมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะคะบ๊ายบายจ้ะ อืม บ้านถุงสำเร็จใช่ไหม <laughs> ข้าวเหนียวจ้ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าอะไรนะแม่แบบจริงค่ะ อร่อยจ้ะ อืม มีคนหิวข้าวกับพี่สนิทหรือเปล่า มีใครหิวข้าวกับพี่หรือเปล่า อืม <laughs> จนปากมากกว่าเนาะ คิดคิดว่าเป็นที่เราหิวมากกว่า ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน มีข้าวสองห่อมานะ <laughs> สองห่อ อืม <laughs> เป็นปากค่ะอืม อืมเนาะ มีเห็ดนะเห็ดรวมอ่ะก็จะมีการรับชมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยนะคะบ๊ายบายจ้ะ อืม อร่อย ทานกับข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมาสองห่อ อืม ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน เห็ดเข็มทองเห็ด เห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน อืม อืม สะดวกสบาย สะสะดวกสบายไป วันนี้บรรยากาศเงียบวันอาทิตย์นะเพื่อนๆไม่มีใครมานั่งด้านหลังมีหรือเปล่า อืมไปแล้ว เงียบแล้วก็หญ้าเขาก็ตัดเรียบร้อยแล้วเพื่อน เห็ดเข็มทองเห็ด เห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน อืม ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ผักคุณตูอ่ะ อืม มากกว่าเนาะ คิดคิดว่าเป็นที่เราหิวมากกว่า ใส่น้ำใบยะนางข้นๆค่ะเพื่อน อืมเนาะ ปานถุงสำเร็จใช่ไหม <laughs> ข้าวเหนียวจ้าเพื่อนๆ เห็ดเข็มทองเห็ด เห็ดหูหนูเห็ดนางรมหลวงเห็ดชิมิจิค่ะเพื่อน อืม ทานยังไงก็อร่อยค่ะเพื่อนค่ะ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่เราหิว หรือว่าเป็นที่เราอ่า คิดว่าเป็นเป็นที่เราหิวมาก วันนี้บรรยากาศเงียบวันอาทิตย์นะเพื่อนๆไม่มีใครมานั่งด้านหลังมีหรือเปล่า ไปแล้ว เงียบแล้วก็หญ้าเขาก็ตัดเรียบร้อยแล้วเพื่อนแล้วก็ใส่ ใบนางรัก อืม มากกว่าเนาะ คิดคิดว่าเป็นที่เราหิวมากกว่า แกงเห็ดจ้ะเพื่อนๆจ๋ามาทานแกงเห็ดกับพี่สนิทจ้ะ นะ เนี่ย ก็มีเห็ดหลายๆอย่างนะเพื่อนเนาะ ก็ดีเหมือนกันแล้วก็ใส่ ใบนางรัก